ไอ้หลุยหลุยชวนใหม่หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจอยไอ้แปดแล้วเนี่ยให้แปดชวน
อ่ามาละ level select
อ่ะ นี่ลุยเลย
<coughs> ด่าน สอง
โอเค
เอ่อเพ
เฮ้ย
เอาละมาละ
เอาละมาเดี๋ยวกูขับเองมา
มามามาตรงนี้
เอาละ
เอาละบอกกูเลยยังไง
ไปแล้วข้าวสารยาย
ตรงตรงตรง
เอาสารนะ
ข้าวสารข้าวสารยาย
ตรงตรงเลยนะ
ตรงตรงเบาๆตรงเบาๆ ปั๊บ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 เบรกก่อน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 โอเครอก่อนเลยรอก่อน
เอ้ยรถติดรถติดรถติด
บอกไปไปนะ
เออ
เอ๊ะมันรถติดหรือรถจอดวะ
เหมือนจะรถจอดเลยไปก่อนดิลองพุ่งไปดิ
เฮ้ยรถจอด มันต้องมันต้องพุ่งชนจำได้
เอาพุ่งชนเลยเอาละไอ้ยายเอานั่น
<laughs>
<laughs> เอาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อ่าซ้ายนี่ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเอาบ้าบ้าขวาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
เอาแต่ตามมาทางนี้โล่งๆละ
ขวาหน่อยขวาหน่อยตรงนี้
อ่านั่นแหละไปเลยยายลุย
พอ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 ไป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 เออเออ
เร็ ว อ้าว
โอ้ยไอ้รถบ้านเมืองนี้มันโหดแท้เว้ย
ไอ้เหี้ยรถรถที่นี่ก็แรงเกิน
เตรียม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 ไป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 
โอ้โห
อย่ามิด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 เอออ้า
มิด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 โอ้โห
โอ้โห
ยายยายพอบอกมิดยายมิดเลย
อันนี้ตั้งตัวอยู่เอามา
รอนะรอนะรอนะรอมิดมิดเลยนะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยมเลยหลังนะพี่ละ
เอ้ย
ไม่เอา ไอ้ลืมดู
โอ้ยยายยายใส่เกียร์ให้มันถูกก่อนยาย
ไอ้ยายลืมดูเกียร์ลูก ยายลืมดูเกียร์ลูก
โอ้
โอ้ตายแล้ว
อันนี้ตัวมืดเลย
โอ้ยมันติดดับเพลิงไอ้ยาย
ถอยเหรอ
ไอ้เฮียของกูแม่งมีปัญหาอีกแล้วของกูแม่งจอเขียวอะเขาบอกจอเขียวอีกแล้ว
อ้าว
เออ
เอ้ายายชนใครวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าผมเล่นไอ้เอางี้เอางี้เดี๋ยวตอนนี้แก้ปัญหาโดยการที่คุณไปดูช่องเจงหรือไม่ช่องพี่จ๊อบก่อนเดี๋ยวผมว่าผมลง
เอาช่างแม่ง
stream เดี๋ยว